จากความเดิมตอนที่แล้วที่ได้ยึดแทบที่จะยึดป่าดงดิบมาได้เหลือแค่ป่าดงดิบส่วนนิดนึง แต่มันก็ไม่นิดนึงบ้างกันแหละ แล้วบัดดี้นั้นเขามีพลังในการกลายร่างสามารถกลายร่างเป็นตัวละครอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหมูไก่ นกกระทานกไส้เดือนหรือแปลงร่างได้ทุกอย่าง อย่างเงียบดิบัดดี้ <laughs> ไม่ต้องเงียบขนาดนั้นก็ได้ บัดดี้นั้นเขาพยายามที่จะเดินไปที่ไหนก็ไม่รู้
ก็บอกให้เงียบเองอะ
อ่ะอย่าเงียบโอเคอย่าเงียบ
แล้วนี่อะไรวะเนี่ย
อืม
ตื้อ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 
<laughs>
ตื้อตื้อตื้อ
มันเป็นอารยธรรมที่ใครสร้างไม่รู้
ไม่เงียบอะ
เฮ้ยบัดดี้เรามาเยี่ยมคุณหมอดีกว่า
ไม่ได้เงียบเลย ดูนี่
คุณหมอนี่นายอยู่ไหนอะ
สีเนี่ยตื้อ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  Attack on Titan ตอนที่ห้าร้อย ห้าสิบแปด
เกี่ยวอะไรกับเอเทคออนไททันเรามาเยี่ยมคุณหมอกันดีกว่า มามามา เออ
น่าจะไปเที่ยวมั้งนี่หนาเขาโดดงานนี่หนาเขา
นี่แหละเขาโดนงาน
เราได้ยินว่านี่หนา เขาโดดงาน
นี่มันคุกนี่นาเป็นไงบ้างเจ้าพวกไก่สบายดีงั้นหรือเปล่า
เขาหมาม้าหมด เขาหมาม้าเขาหมาม้า
พวกนายสบายดีตอบด้วยไม่ต้องมาตอบหรอก โอ้ย ฉันขังพวกนายไว้อยู่คิดเหรอว่าจะออกมาได้ไม่ได้ออกมาหรอก
ไม่สบายดีเลยมีคนหายไปเยอะมาก โอ้ ลูกไก่
<laughs> เกิดมันพยายามที่จะขึ้นมา เกิดมันพยายามที่จะขึ้น บัดดี้สามารถทรมานมันได้เพราะว่ามันทรมานเรา เราก็ต้องทรมานมันกลับแต่ฉันจะไปดูแนวหน้าให้นะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้าง โอเค
ประมาณไก่ตุ้ม
ตอนนี้เราก็ได้เห็นพวกไก่แล้วบัดดี้เห็นหรือเปล่ามาช่วยสนับสนุนหน่อยสิ เดี๋ยวจะนำกองทัพบุกแล้ว
ไม่เห็นเลยมาดูสภาพดูก่อนดิว่าเราเห็นอะไรเราเห็นอะไร
ไม่เป็นไรฉันต้องสนใจเรื่องการต่อสู้ก่อน อันหนึ่ง ไม่โดนโอ้ยโดนโดน มันไอไอพวกรถถังนี้มันต้องยิงสองนัดตาย
แต่แต่หมานี่กากอยู่ดีจักรวาลสามร้อยล้านโลก อย่ารอพวกเรานะเดี๋ยวพวกเราลุมกัดดิ
ยิงก่อน เดี๋ยวมันมีปืนนะมันก็ฆ่าพวกนายได้อย่างสบาย
อยู่ไหนนะมันอยู่ไหน
อยู่ที่แนวหน้า เดี๋ยวตอนพรุ่งเช้าเดี๋ยวเราเตรียมตัวบุกยิงปืนใหญ่ใส่พวกมันดีกว่า
ปูม
เกือบโดนขอนไม้เกือบโดนขอนไม้เมื่อกี้แล้ว พวกหมาบุกกันเร็ว
เมื่อกี้เราเห็นหมีกำลังจูบกันด้วย
พวกคนจูบกันเร็วไม่ใช่ทุกคนไปบุกกันเร็ว
ยิงใส่
ว้าว
ยิงใส่ยิงใส่ตูนิ้วปุ้ง
เฮ้ยเขาให้ยิงใส่ไก่
ไก่
ฆ่ามันเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังมันยิงปืนใหญ่โอ้โหทำไมมันแหลก
ไกลมากไกลมากไกลมาก
โอ้ ตูม
โอ้
ยิงใส่พวกมันก่อน
โอ้ ยิงเลยยิงใส่เราทำไม
โอ้อ้า
สองร้อย
ตูมตูม ตูมโอ้โอ้
ไก่ผมช่วยหอยแน่โอ้
วุ่นวาย วุ่นวุ่นวาย วุ่นวายมาก
ชุลกุชุลเกมาก
วุ่นวายมากเลยโอ้หมาเห่า
ไป
นี่เสียงหมาเห่า เดี๋ยวพี่จะขุดหลุม กลางคืนหมาเห่า
โอ้
ว้า มากลางคืนหมาเห่าหมาเห่ามาตุ้มตาย เฮ้ยมันขุดหลุมมากกว่าเนี่ยช่วยด้วย ที่จะยิงใส่พวกมัน นี่แหละตายซะ
เพื่อจะให้เพื่อจะให้ขอนไม้ตกลงมาใส่มัน
เร็วเอาเถอะ
ลุยนะ
หมายิงช่วยด้วย กลางคืนหมาเห่า
กำลังช่วยอยู่
ฟิวเฮ้ยตรงนี้มันเหมือนจะมีพวกไฟมีพ่อมดคอยสนับสนุนเราอยู่ มือระเบิดโจมตี
นั่นก็คือเรา
ตาย เฮ้ยเรามันยิงโดนตัวเอง ไอ้มันยิงใส่พวกเรา ไอ้สร้างแปลงเติมเต็มเหมือนมีคนใช้พลัง มีคนใช้พลังบางอย่าง ระวังเครื่องเหล็ก ว้าว
โอ้
เฮ้ยกำแพงเออดีมากสร้างกำแพงในท่านอย่างนี้แหละ ดีที่สุดในโลก
ไกลเว้ยเอ้ยไม่ต้องปีนกำแพงเลยนะ
ต้องปีนกำแพงมันกำลังทำลายกำแพง มันกำลังทำลายกำแพงเหมือนไททันรู้สึก
พ่อมดมาพ่อมดมาพ่อมด
เฮ้ยมันทำลายกำแพง
เราช่วยหอยแน่ฉันช่วยระเบิด
โอ้มันยิงใส่กำแพงใหญ่เลย มันสะทกสถาน
โอ้
ไม่สะทกสถานแม้แต่นิดเดียว หมาเรารอดแล้ว
มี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 ไก่อยู่ในนี้ด้วยมีไก่อยู่ในหินนี้อาจจะเป็นฟอสซิลของชาติก็ได้ฟอสซิลไก่แห่งชาติ
รอดแล้ว อะไรคือฟอสซิลไก่ของชาติ
ไก่แห่งชาติ จะขึ้นมาตรงนี้กันแล้วก็แล้วกันหยุดนะไอ้ไก่เลยชนตู
อุ้ยมันทำอะไรกันอ่ะอุ้ยทำไมเลือดมันลดขนาดนั้นน่ะตาย
ไม่ก็ก็คือมันติดอยู่ในหินไง
อ๋อนี่ไงอุ้ยนี่ จมน้ำตายไปซะ ไม่ต้องขึ้นมา เฮ้ยตรงนี้ใช้ได้ดีมากจมน้ำตายกันให้หมดซะ
อ้วน ตีตัวไก่ตุ้มได้ตัวไก่ไม่กินงอมงอม ขาไก่ เออแล้วก็จมน้ำตายตัวนึงจมน้ำตาย
ค่ะไก่ เออนั่นแหละเป็นแนวพลังวิเศษของพี่ มันสุดยอด
เราสามารถชนะในสงครามครั้งนี้ที่ไก่ได้ไม่ไม่เหลือยังเหลือแค่ตัวเดียว
ไก่ไก่เหลือตัวเดียว ตอนนี้เราเหมือนจะชนะ
นิวพูดอะไรหน่อยดิ
พูดพูดอยู่พูดอยู่พูดอยู่โอเคพวกหมาเหมือนล่ะ
จะปิดไมค์ เดี๋ยวยิงใส่ตูดเลย
อย่าอย่า
บูม ยิงไม่โดน
เฮ้ยทำไมมันเสก พวกหมาไม่สามารถยืนไปตรงนั้นได้เนื่องจากเพราะอะไรก็ไม่รู้ บัดดี้เลิกยิงว่ะเฮ้ยมันมีตัวหนึ่งนี่ไงพูดแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมีตัวหนึ่งอยู่
พูดอะไรหน่อย
หมายิงจงเจริญ
ยิงใส่ใครดูตูม
อย่ายิงโอ้อย่ายิงไงเฮ้ยเฮ้ยทำไมหมามันรู้สึกแปลกๆเฮ้ยหมามันยิงใส่ตัวเอง
ตูนิวดิวนี่คือจุดอ่อนของนิวไม่ได้เคยยิงใส่ตูนิวไข่นิวจะบอกเกิด
อ๋อรู้แล้ว อืมบ้า อยู่บ้าหรือเปล่า เอาดึงโอ้ฆ่าตายไปซะ จมน้ำตายแล้วว่าไก่น่าจะจมน้ำตายแล้วแหละ ในวันนี้ไก่น่าจะจมน้ำตายแล้วทุกคนเราจะประกาศให้รู้ว่าเราสามารถยึดป่าดงดิบได้แล้ว
หมาขี้แตกแล้ว
เราสามารถ
หมาหัว
เราสามารถยึดป่าดงดิบได้
หัว วันนี้เชลกลับขึ้นมาแล้ววันนี้เชลเขาเป็นคนที่สูงสุดที่สุดนะแล้วเขาสามารถปกป้องงูของเราได้เขากวาดล้างทุก
เออใช่ เออ เอออะไรวะ บัดดี้
เสียสละใส่เสีย ตอนประกาศประกาศ
ก็เลย ประกาศ
ฉันได้เสียสละ ใจใจแห่งป่าดงดิบ ไปให้กับมังกรงูขนงูขนนกแล้วมังกรจะบังเอิญขึ้นมาเพื่อ ที่ทำการฆ่าพวกไก่ให้สิ้นซาก
บัดดี้
มันได้พร้อมระเบิด
บัดดี้น้ำมันน้ำมันไก่ตัวโคตรใหญ่เลยเราไปคุยกับเขาดูไหมเฮ้ย ว้าวพลังโอ้อลันพลังอันบ้าคลั่งของมันสุดยอดจริงๆนี่มันบอสชัดๆโอ้ โอ้โห โอ้ตายหมดเลย พีนี่รู้เลยหมานี่แอบอยู่ด้านหลัง หมาตายแล้ว
ฝีมือเขาเป็นไงล่ะ
สุดยอดเลย
เอาวันนี้หายเอาเอา
อะไรอะ
เอาไก่หาย
ไก่หาย
ไก่หาย
นายยิงไง
เอ้ยหมายิงหาเราเอ้ยหมาหมาบัวยิงตรงสิวฉันให้หน่อยฉันจะ
นาย นาย โอเคเฮ้ย เฮ้ยวันนี้วันนี้ทำไรหมา โอ้